สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาอัปเดตประกาศฉบับที่สองของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้เรามาดูว่าจังหวัดไหนจะต้องเตรียมตัวรับมือนะคะไปรับชมรับฟังกันเลยในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งบางพื้นที่ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและฝนตกหนักลมกระโชกแรงและอุณหภูมิลดลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วง เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูในช่วงวันที่ เก้า ตุลาคมกันเลยว่ามีจังหวัดไหนจะต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากบ้าง ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะส่วนในวันที่สิบนะภาคเหนือได้แก่เชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์รวมทั้งพิษณุโลกด้วยภาคอีสานเหลือสองจังหวัดได้แก่โคราชและบุรีรัมย์ค่ะภาคกลางได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองและพังงาส่วนในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า เหลือภาคใต้นะคะได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วง เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากมีประกาศฉบับต่อไปออกมากีจะอัปเดตให้ทราบนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านแอดมินก็ป่วยไม่มีแรงขอโทษขออภัยเมื่อวานไม่ได้อัพคลิปให้ฟังเลยกลับมาอัพคลิปอีกหนึ่งครั้งอาการเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย